Hello ใดๆก็คือ นอน ได้ยินไหมทุกคนได้ยินปะ หัวยุ่งอ่ะ <sighs> ไม่พร้อมครับหน้าไม่พร้อมทุกคนรู้ ใครมาครับ ทำไมมันไม่ขึ้นวะ
อะไร
ทุกคนรู้
ปิด iPad ข้างหลังก่อน
ว่า ฝนตกรังสิตฝนตกปะ
เออไม่เสือกเอ้ยไม่ใช่ไม่ตก
ไม่ตกจริงอ่ะ
กำลังจะ เออแต่ว่าฟ้ามาละตอนนี้ มึงปิด iPad ข้างหลังก่อน
ฮะ
ปิด iPad ข้างหลังก่อน
ไหนวะ
ปิด iPad ข้างหลังก่อน
iPad ด้านหลัง
เออ
iPad อยู่นี่
เออก็เมื่อกี้มึงตั้งไว้อะ
ก็ดู Netflix ไง
เออมึงดูอย่าง Snowpiercer
ดูเมื่อกี้เพิ่งจบ
ไอ้เชี่ยกูเปิดทิ้งไว้จะดูเมื่อคืนแต่ไอ้บูมแม่งหลับกูไม่อยากเปิดเสียงดัง
โอ้โหดีจัดกูว่า มันเป็นหนังที่
ทำไมวะงง
มันไม่งงเว้ยแต่มันเนิบไปหน่อยอ่ะมันก็โอเคนะ
ดีหรือไม่ดี สารคดีเหรอเป็นอะไร
ฮะ แต่ตอนแรกมันควรแบบทำให้อยากดูวะตอนแรกๆ
ก็จะดูอยู่ ไม่แต่เขาปูเรื่องก่อนวะ
ไม่ใช่ไงถ้ามันออกมาแค่สองตอนเอง อันนี้มันน่าจะปูอยู่
ปูเรื่องสองตอนเลยเหรอ
ก็เนี่ยออกมาสอง EP EP ละ50 นาทีอ่ะ
เออกูรอครบตอนก่อนดีกว่าค่อยดูจะติด แต่นักแสดงดีอ่ะ
รู้จักทุกคนไหมไง
เออไม่หมายถึงหน้าตาดี ไม่นี่ไงคนเนี้ยผู้หญิงอ่ะ
อ่านั่นแหละกูคุ้นอยู่คนเดียวเอาจริงว่า
ใช่ไหมดูแบบดูเล่นทุกเรื่องในโลกใบนี้อ่ะคนเนี้ย
กูคุ้นอยู่คนเดียว เออ เหมือนนั่งดูเพื่อนคุยกัน
อ่า
เนี่ยเดี๋ยวฟังนะ
อะไรวะ ไอ้เหี้ยทองรองก็ไปกินข้าวดิ
ตอนนี้กูไม่รู้จะกินอะไรเว้ย
เออแต่ก็อย่าลืมซื้อเมจิมาแล้วกัน <laughs> ยังไงก็ได้
อ๋อชอบกินเมจิ
อ่าอืมอืมใช่ใช่ชอบชอบเอาจริงอร่อยแบบกินบ่อยเอาจริงช่วงนี้กินเมจิอย่างบ่อยเลย KFC อ่ะ
อืม ที่อาบน้ำแล้วนะแต่อะไรวะ ไม่รู้นอนเยอะมั้งหัวฟีบ
เออดีว่ะกูว่าอาบน้ำเหมือนกันเป็น
พี่จีน่าไม่พร้อมแน่ใช่ครับ
อะไรนะ
ไม่มีคนเมนมาว่าพี่จีน่าไม่พร้อมแน่
โอ้กูหงายขึ้นไปได้ขนาดนี้หน้ากูดีมากเลยแหละ แต่ว่ารู้สึกว่าหน้าบูม
กิน KFC
มึงรู้สึกว่าหน้าบูมมันจะพร้อมมั้ง
ไหน
<laughs> ไอ้บูมจะต่อยกูว่าแล้วถ้ากูหันกล้องไปอ่ะ
เฮ้ยไม่ต่อยหรอก
โอ้ยเอาพี่หมีมาแทนดิ สวัสดีครับพี่หมีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไอตัวนี้มันอยู่ในห้องมึงด้วยเหรอวะ
ไอ้ของบูมตุ๊กตาบูมมันเอามา
มึงเอามาด้วย
เออไอ้บูมเอามาจากห้องตัวเอง
จะนอนไม่หลับเหรอ
เออสวัสดีครับชื่อพี่หมีครับ มันเอาตัวเก่าเก็บไปแล้วมันมีเป็ดอีกตัวหนึ่ง แต่ว่าตัวนั้นมันเอาเก็บไปแล้วมีตัวนี้
นอนแล้วนะ
จริงๆมันจะมีสองตัวเว้ยอะไรนะ
ชื่ออะไรนะอีกตัวหนึ่ง
มันจะมีสองตัวมันมีตัว จงจงที่เป็นเป็ด เสียงมันจะแบบ สวัสดี <laughs> โอเคโอเค
อ๋อมีเสียงด้วยตุ๊กตามึงมีเสียงด้วย
เออ เออมันจะมีเสียงสองเสียงอย่างพี่หมีอย่างเงี้ยมันจะเสียงแบบสวัสดีครับ
ไหนไหน ไหนขอฟังเสียงจงจงนี้บูม
จงจงมันจะแบบสวัสดีครับ เออข้ามไปข้ามไป โอ้ย มันจะทำไงไม่เห็นหัวกูอะอย่างนี้แล้วกัน
ตัดหัวมึงออกแล้วมั้งเหี้ย
โอ้ยมึงอย่าใส่เสื้อเกษตรศาสตร์นอนดิ
เฮ้ยรักสถาบัน
เออเดี๋ยวฟุบขึ้นฟิน <laughs>
สติกเกอร์ลายหน้าเซฟคือเซฟทำเองไหม
เซฟทำเองครับ
ผมทำ <laughs> ให้ ทำเองผมทำประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะอันนั้นอ่ะ ไม่ถึงด้วยซ้ำ10 นาทีก็เสร็จแล้วมั้งไอ้สติกเกอร์6 อันน่ะ5เอ้ย8 อันปะ แต่อย่าไปซื้อเลยครับขอร้องมัน
เออ
เอาไปซื้ออย่างอื่นดีกว่า
แปดอันแปดอัน
เฮ้ยเดี๋ยวดูกัน
<sighs> พูดว่ะ จริงๆวันนี้ตอนแรก ว่าจะไป กินข้าวกับพี่เวนาแต่ว่า พี่เวนาเลิกงานไม่เลิกงานไม่ได้ก่อนกำหนด ก็เลยคือจริงๆ คือจริงๆแกเลิกบ่ายสองครึ่งเว้ย แล้วเหมือน ถ้าเลิกบ่ายสองครึ่งอ่ะกูจะกลับมาไลฟ์เมจิไม่ทันใช่ปะ ก็เลยไปขอแก บอกให้เลิกแบบ เลิกเที่ยงได้ไหมอะไรเงี้ยสรุปแกไม่ได้ก็เลยไม่ได้ไป
น่าเกลียดจัด
โอ้ยอะไรสาระ
เขาว่าอย่าหาทำ
มึงอ่ะอย่าหาทำไอ้สัตว์
โอ้แม่เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ลืมบอกทุกคนเลยครับวันนี้มีไลฟ์นะครับ4 คนตอน 1 ทุ่มนะครับผมที่ Instagram จีเองครับ ก็มาเล่นกันเยอะๆนะครับ
ใช่1 ทุ่มเนี่ยลืมมาดูนะ เฮ้ยมึงดูอันนี้
เออเฟี้ยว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 จัดเลยเนี่ย แม่งเต็ม10เลย มึงไม่มีอะไรทำแล้วชีวิตอะ
มันมีอันที่ มันมีอันที่เต็ม10กว่านี้เว้ยแต่กูไม่กล้าเล่น
<laughs> มึงไม่มีอะไรทำแล้วเหรอชีวิตมึงอะ
เออเนี่ยกูมาไลฟ์อยู่
โอ้ยกูต้องไปแก้สกอร์ กูทำเรื่องใหญ่ทิ้งไว้เว้ยกูแบบ
สกอร์เลย
ทำเรื่อง report ไว้ <laughs> กูลดจาก สิ่งที่จำเป็นเหลือ84
ไอ้โง่ โง่ชิบหาย
ตอนนี้85แล้วกูต้องทำให้ได้91
คืออะไร เล่นเกม
มันคือสกอร์ที่กูควรทำ
ก็คือเล่นเกมไกบูม
มันไม่ใช่เล่นเกมมันคือ
มันคือสกอร์พฤติกรรมเลยไอ้ควายที่โดน
สกอร์พฤติกรรม
report
พฤติกรรมอะไรวะ
<laughs> กูโดน report <laughs> แล้วกูเล่นบทจะระดับไม่ได้
R L เอ้ย R R O C เหรอ
เออ ROC อ่ะ ก็แบบไอ้เหี้ยกูโดน report ก็นี่เมื่อวานอ่ะที่มีก็คือกูเล่นอ่ะกูเล่นตอนทำผมใช่ปะ ตอนที่นั่งรอทำผมอ่ะเออแล้วกูก็เล่นด้วยแล้วสักพักมีสัมภาษณ์กูก็ต้องกดปิด
อืม
กูก็เลยไม่ได้เล่นแล้วก็ต้องไปสัมภาษณ์แทนกูก็เลยโดนคะแนนพฤติกรรมหมดเลยหายหมดเลยฮะ
เมื่อวานน่ะนะ เมื่อวานเหรอ
เออเมื่อวานอ่ะ
สุดปัง
ไม่ใช่ตอนนี้กูก็ต้องมานั่งแก้คะแนนพฤติกรรม
เหมือนมัธยมเลยกูก็ต้องแก้คะแนนพฤติกรรม
เอออันนั้นมันของแน่นอนอยู่แล้วดิ
<laughs> มาสายบ่อย
มึงโดดเรียนทุกวันเนี่ย
อะไรนะ มาสายหักวันละ5 คะแนน กูไปดูคะแนนกูติดลบ
<laughs> มึงจบมาได้เกรดแล้วเนี่ย
ติดลบติดลบ100 กว่าคะแนน <laughs> มาสายหมดเลย
โอ้ยจบมาได้ไงวะล่ะ
นะ ก็ ไปทำความดีไง
อ่าเก็บขยะ
ไม่
<laughs> ซื้อข้าวให้อาจารย์นะ
เออ
รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้บูมแม่งชอบใช้เงินแก้ปัญหาสัตว์เลย
บูมบูมมันรวย
เออบูมมันรวยช่วงนี้
อืม
ไอ้เหี้ยมึงห้ามมันทีมันไม่อยากใช้เงิน30-40 บาทเพื่อจะเก็บเงินซื้อรถ8 ล้าน
โอ้ ย มึงเอ้ยแต่งเรื่องที่แม่ง
ไอ้เหี้ย แต่งเรื่องเหี้ยอะไรมึงเป็นคนพูดให้กูฟังเองไอ้เหี้ย
แต่งเรื่องสองรอบ ตั้งแต่ไลฟ์กูยันไลฟ์ไอ้เซฟ
อะไรนะ
โอ้ย
แม่ง
อะไรนะเก็บเงินอะไรนะ
ไอ้เหี้ยบูมแม่งพูดให้กูฟังเว้ยบอกว่าเออกูอ่ะชวนมันแบบกินข้าวอะไรเงี้ยมาแบบมันแค่แบบ30-40 บาทเงี้ยมันบอกว่าไม่กินกูถามทำไม
มึงไม่เคยกินข้าว30-40 บาทมึงแต่งเรื่อง
<laughs> หยุดหยุดหยุด
กูก็รู้ว่ามึงแต่งเรื่อง
ฟัง อย่าเงียบ
โอเคกูจะเงียบกัน
เออก็มึงบอกว่ามึงไม่อยากใช้เงิน 30-40 บาท
ไม่ยอมกินข้าวจะไปซื้อรถเหรอ
เออเก็บตังค์ซื้อรถ8 ล้านแต่ว่ามันเก็บ30-40 บาท ไอ้
เท่ว่ะ
กำลังมา
เออมาแล้วมาแล้ว
ตอนนี้ได้60 บาทแล้ว
ฟ้า ร้องอะไรดังขนาดนี้เนี่ย
โอ้ยหิวว่า
เออมึงสั่งอาหารดินี่มึงวันนี้มึงยอมกินข้าวแล้วเหรอ
เออดี หักบัตรมึงอะ
อ๋อ
เงินช่อง
ขอร้อง เพิ่งเปิดหน้าต่างดิเออ
โอ้โหไอ้เหี้ยกูเดินมาตรงนี้กู
เฮ้ยฝนตกเหรอ ทำไม ฮะ จริงปะเนี่ย
ตกแล้วเหรอ
เหมือนจะกำลังจะ
ดีใจด้วย
ให้ดู ฟ้าครึม
มึงรู้ใช่ไหมว่าหน้ามึงเป็นปลาบู่อ่ะ
นี่ไง โอ้โห
โอ้โหไม่เห็นฝนเลยมึงอ่ะของมึงอ่ะ
ก็คือพอมึงมานี่ใช่ป่ะฝนตรงนั้นนะก็หยุดไปแล้วก็มาตกตรงนี้แทน
เนี่ยนะกูแสดง
ของมึงมันเหมือนเอฟเฟกต์ฝนเลยว่ะ
ฮะ
ของมึงเหมือนเอฟเฟกต์ฝนเลยอะ
ก็เปิดเอฟเฟกต์ไง เดี๋ยวดู
<laughs>
เอาทำเอฟเฟกต์หาย
เออเออ
นี่ <laughs> ไฟแขน
อ่าจุดไฟแม่งเลยเฮ้ยเหมือนของจริงเหมือนกันนะเนี่ยไฟไหม้จริงป่ะมึงลงไปดูก่อน
<laughs> ไอ้เหี้ยชิบหายละ เหมือนของจริงสัส
<laughs> เดี๋ยวก็ชินไหม้บ่อยนี่บ้านมึงอะ
โอ้ยไอ้เหี้ย นี่ไงฝนตกไฟดับ
ดับไม่ได้ต้องใช้เน็ต
นี่ไง
โอ้ยทำไมลมมันแรงขนาดนั้นน่ะ
โอ้
เห็นใบไม้ป่าวะ
เนี่ยหรือว่าเราต้องกิน KFC
เออมีซีอยู่อ่ะ
ความไปละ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 บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
เออเออโอเค